ตัด
อ๋อครับ
แต่
อืม
แต่พี่แต่แต่ชะแต่พี่อยู่เชียงใหม่เนี่ยไม้ป่ามันก็เยอะนะ
ครับ
นะฮะ
อ่า
ครับครับ
ถ้าพี่จะตัดเนี่ยแจ้งนายอำเภอเอ้ยไม่ใช่แจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้านแจ้งป่าไม้เขานิดหนึ่งแจ้งให้
ครับ
อืมแจ้งให้ทราบเฉยๆอืม
ทราบ แจ้งให้ทราบเฉยๆว่าผมจะตัดไม้เนี้ย มันจะถ้าเกิดว่ามีการขนย้ายออกนอกพื้นที่เนี่ย
ครับ
ครับ
มันจะได้ไม่มีปัญหา
อืม
นะครับแจ้งให้ทราบ
อืมอืม
แจ้งให้ทราบว่าผมจะตัดนะและผมมีสิทธิ์ตัดเลยนะ
แจ้งให้ทราบ ครับ
อืม
ครับครับอ๋อ
แต่ว่า ก่อนหน้านั้นก็จะต้องขออนุญาตถ้าเขาไม่อนุญาตก็ตัดไม่ได้
ฮัลโหล
ครับ
แต่ตอนนี้เนี่ยไม่มีปัญหาแล้วก็ได้รับการแก้ไขกฎหมายตรงนี้แล้วครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
พี่ครับ
โอ้โหโอ้ดีดีดี
อืม
ก็แล้วอีกประเด็นหนึ่งครับท่าน
ปลูกเพิ่มสิครับพี่พี่สุทธิปลูกเพิ่มปลูกเพิ่ม
อืม เหมือนเป็นการออมเงินเลย
อ่ะก็ก็อยากจะปลูกนะตอนนี้ <laughs> ถ้าถ้าถ้าเป็นอย่างนี้ก็จะ
เอางี้นะพี่พี่สุทธิบอกว่าพี่ปลูกไว้ในที่ดินของพ่อประมาณสามสิบปีนะพี่นะใช่ปะ
ครับน่าน่าจะถึง
อ่าสักสักกี่ต้นนะ
อ่าหกต้นแล้วก็ยางนาเก้าต้น
หก อ่าหกต้นยางนาเก้าต้นประมาณอายุสามสิบปีถ้าพี่ขายยางนาต้นเท่าไหร่พี่เออในลองคำนวณนี้
เขาก็ก็ยังไม่ไม่ไม่คิดจะขายอะไรนะ
สมมติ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 ถึงสามหมื่นไหม
ที่นี่ ผมผมไม่รู้เหมือนกันก็ยังไงก็คงคงยังไม่ยังไม่มีความคิดที่ว่าจะขายอ่ะ <laughs> นี่นี่นี่
ไม่เพราะ
คือ
ที่ผมถามพี่อย่างนี้เนี่ยเพื่ออะไรรู้ไหมอ่ะที่น้องบิน
อืม
อ่ะอ่ะ
พูดเมื่อสักครู่เนี่ยก็คือว่าผมว่าอย่างน้อยเนี่ยสองหมื่น
ครับ
นะ
ต้นหนึ่งเหรอฮะต้นหนึ่งเหรอฮะ
ต้นหนึ่งนะอ่าผมว่ายางนาเนี่ย
อ่ะ
อืม
ต้นใหญ่มากเนี่ยสามสิบปีอ่ะ
ก็
สามสิบปี
โอบโอบโอบไม่มิดแล้วอ่ะ
เอ
โอ้โหต้นใหญ่สองหมื่นนี่ได้แน่นอนนะ
้ ยต้นใหญ่ ใช่ใช่
สองหมื่นหกต้น
หกสองสิบ
แสนสอง
ต้นสักหกต้น
สองแสนสอง
ต้นต้นสักหกต้นยางนาเก้าต้น
อ่า พี่คิดดูนะถ้าเราเราแล้วพี่ก็ไม่ได้ไปใส่ปุ๋ยมันใช่ไหมปลูกไว้ธรรมชาติใช่ไหม
ใช่
ไม่อ่าไม่เอ่อธรรมชาติเลย
ดูแล
อ่า ถ้าพี่ปลูกสัก
อ่า
ร้อยต้นพันต้น
อืม อืม
บั้นปลายชีวิตเนี่ย มีตังค์
ใช่
ลูกหลานรวย
ถูกต้อง
อ่า
ใช่ใช่
เหมือนเป็นการออมไว้ให้ลูกหลานได้เลย
ใช้ออมนี่คือออมชัดเจนมากเลยครับพี่
ออมเลย แล้วมันปลูกง่ายนะไม่ต้องไปดูแลอะไรมันมากด้วยใช่
ไม่ต้องไปดูพอพอมันติดแล้วมันก็ไปของมันน่ะใช่ครับพี่
ครับแค่มี
ครับ
และตัด
ที่มี
ครับครับ
ได้เลยครับในที่โฉนดยกเว้นที่ส
ทาง
ครับ
ปกที่สปกก็ตัดได้แต่ต้องแจ้ง
ครับ
ครับ
ครับอ๋อคือเป็นโฉนดของเรานี่ตัดได้เลยเนาะแล้วอีกประเด็นหนึ่ง
นะ
กรณีสมมุติถ้าผมตัดต้นสักแล้วผมแปรรูปเป็นเฟอร์นิเจอร์หรือว่าเป็นเตียงสามารถขายได้ไหมหรือว่าขนย้ายได้ไหม
พี่ทำได้ทุกอย่างทำได้ทุกอย่างเลยครับพี่ครับ
อ๋อทำได้เลยถือว่าเป็นกรรมสิทธิ์ของเรา
เพราะมันไม่ผิดกฎหมายแล้วครับเพราะเมื่อไม่ผิดกฎหมายแล้วพี่ทำอะไรก็ได้ครับพี่ครับ
อืม ใช่เขาปลดล็อกให้แล้วครับ
ครับ
ใช่ก็ปลดล็อกให้หมดแล้วครับส่งนี่แหละคือเหตุผลวัตถุประสงค์ในการปลดล็อกเรื่องนี้ให้มีการส่งเสริมการปลูกนะครับหนึ่ง
โอ้
อืม
ปลูกก็เป็นป่าสองเป็นพืชเศรษฐกิจและสามารถนำมาแปรรูปต่างๆได้
ครับ ครับ
ใช
ซื้อขายได้ครับพี่ครับ
่
ครับครับโอ้ครับขอขอบคุณมากเลย
อืม
ครับ
อืม
พอขนาดนี้จะตัดแปลงนี้
ไปปลูกเพิ่มนะพี่สุทีปนะเราอาจจะไม่ทันรุ่นรุ่นเราที่จะได้ใช้แต่ลูกหลานได้แน่นอนแต่ว่า
ครับ
อืม
รุ่นเราถ้าพอปลูกปั๊บมันก็ความเขียวความ
ครับครับ
ใช่มันได้ความร่มรื่นได้อากาศครับ
ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนะพี่เนาะ
ฮะ
ยิ่งเชียงใหม่บางครั้งในช่วงนี้มีฝุ่นเยอะๆอย่างเงี้ยนะ
อืม ใช่ใช่ใช่
มันจะช่วยกรองฝุ่น
ครับ
ใช่ครับพี่ครับ
ได้ครับ
ครับครับ
ขอบคุณนะครับพี่สุทีป
ครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับอืม
สวัสดีครับ